สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึง ภาษาอังกฤษนะคะ ในการพูดอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษ จะบอกว่าในการอ่านภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ ไม่ว่าภาษาใดในโลกเนี่ยก็ย่อมมีเสียงหรือว่ามี ซาวต่างๆนะคะ ซึ่งเสียงที่เปล่งออกมาเนี่ย ด้านภาษาเนี่ยเขาเรียกว่า พยางค์ และเสียงที่ถูกเปล่งออกมาเนี่ยห้ามมีความหมาย มันก็จะเป็นคำ อาจจะมีคำโดดๆ เช่น R I E U เดินวิ่งในภาษาไทยนะคะ หรือจะเป็น คำหลายพยางค์ เช่น ลูกเขยสะใภ้อภินิหารนะคะ ซึ่งแต่ละคำไม่ว่าจะเป็นพยางค์เดียวหรือ หลายพยางค์ก็มีส่วนประกอบก็คือพยัญชนะและก็สระ พยัญชนะที่ทำหน้าที่3ประการคือตัวต้นพยางค์กับตัวท้าย และก็ตัวควบส่วนสระ ก็จะก่อให้เกิด การออกเสียงต่างๆนะคะ ภาษาอังกฤษมีอยู่3ทั้งหมด26ตัวนะคะ ก็คือ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U W X Y Z ค่ะ ในภาษาอังกฤษนะคะ พยัญชนะเดี่ยวๆ อย่างตัว A B C D E F G สระเนี่ยก็จะเป็น A E I O U อันนี้จะเป็น สระหรือว่าเป็นตัวแทรก กับตัวอื่นทำให้เกิดเสียง ทำให้เกิดคำ ส่วนตัวพยัญชนะทั่วๆไปนะคะ อย่างยกตัวอย่าง ตัว B ก็เท่ากับบอใบไม้ ใช้เป็นทั้งตัวต้นประโยค และตัวปิดท้าย ถ้าเป็นตัวต้นประโยค B ก็จะเป็น ตัวขึ้นประโยค เช่น boy box bed แต่ถ้าเป็นท้ายประโยค ก็ดูได้เลยว่าต้องเป็นแม่กบ เช่น แก๊ป บ๊อบ หรือกบก็ตาม ตัว C เท่ากับ ซอโซ่ คอควาย ก็กอไก่ ถ้า C ตามด้วย A O และ U จะเท่ากับคอควาย เช่น แคน โค้ก คัท ส่วน C ตามด้วย E I Y จะเท่ากับ ซอโซ่ เช่น เซน ซิติเซน ไซเคิล เห็นไหมคะว่า C แปลงร่างไปได้เลยตามสระที่มันไปผสมด้วย ส่วน C ที่เป็นคอควาย ถ้าเทียบเท่ากับคอควาย เมื่อใช้เป็นตัวท้าย เมื่อกี้ที่พูดนี่คือ C ตัวใช้เป็นตัวหน้าประโยค แต่นี้เป็น C ท้ายประโยค ก็จะใช้เท่ากับคอควาย เช่น ปิกนิก mechanic dictionary ก็เป็นคอควาย หรืออีกอันหนึ่ง C ที่ตามหลัง อันนี้จะมีความเป็น ภาษาต่างชาติขึ้นมาละ ที่ตามหลัง S กับ C จะเท่ากับกอไก่ เช่น S C T H S T C C H Scott เห็นไหม Scott กอไก่แหละ หรือ scissor ที่แปลว่ากรรไกร อันนี้เป็น C ไม่เกี่ยวเนาะ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดี อาจจะเป็น scandal ที่แปลว่า ข่าวลือ หรือ scatter กระจัดกระจายก็ สะท้อนความเป็นกอไก่ scatter อันนี้คือหลัก แต่มีข้อยกเว้น ถ้า S C มาด้วยกัน แล้วตาม ด้วย E I แล้วก็ Y จะแปลงร่างเป็นซอโซ่ เช่น scene scissor send หรือ scatter เอ้ยยกซ้ำนะ ยกซ้ำกับตัวเมื่อกี้ นี่ ก็แปลงร่างมาได้แล้ว คราวต่อไปจะพูดถึงตัว D วันนี้ขอแค่นี้ก่อน อาจจะรู้สึก แน่นหรือว่าเครียดไป ก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ